สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้พบกับครูอ้อมอีกแล้วนะคะ วันนี้คุณครูจะพาเด็กๆไปเรียนรู้ในหน่วยกลางวันและกลางคืนกันค่ะ แต่ก่อนอื่นเดี๋ยวเรามาท่องคำคล้องจอง ดวงอาทิตย์ ดวงจันทร์พร้อมๆกันก่อนนะคะ ดวงอาทิตย์อยู่กลางวัน ดวงจันทร์นั้นอยู่กลางคืน ข้างแรมนั้นเดือนดับ ดวงจันทร์ลับไปที่อื่น ตอนเช้าอาทิตย์ขึ้น ฉันก็ตื่นพร้อมกัน ค่ะ อันนี้เป็นคำคล้องจองดวงอาทิตย์และดวงจันทร์ ให้เด็กๆไปฝึกท่องกันมาด้วยนะคะ เด็กๆเคยสงสัยไหมคะว่า ดวงอาทิตย์ที่เราเห็นในทุกวัน ขึ้นและตกในทิศทางใด และกลางวันกลางคืนเกิดขึ้นได้อย่างไร ถ้าเด็กๆพร้อมแล้วนะคะ เดี๋ยวเราไปชมคลิปพร้อมๆกันเลยค่ะ
การขึ้นและตกของดวงอาทิตย์และดวงจันทร์ สวัสดีค่ะน้องๆ วันนี้เรามาเรียนรู้เกี่ยวกับบทเรียนเรื่อง การขึ้นและตกของดวงอาทิตย์และดวงจันทร์ โลกหมุนรอบตัวเองในทิศทางทวนเข็มนาฬิกา จึงมองเห็นว่าดวงอาทิตย์ขึ้นทางทิศตะวันออก และตกทางทิศตะวันตก ดวงจันทร์หมุนรอบตัวเองแบบทวนเข็มนาฬิกา และหมุนรอบโลก จึงมองเห็นว่าดวงจันทร์ขึ้นทางทิศตะวันออก และตกทางทิศตะวันตก การที่โลกหมุนรอบตัวเองทำให้แสงจากดวงอาทิตย์ส่องมายังโลกในแต่ละบริเวณไม่เหมือนกัน ทำให้เกิดกลางวันและกลางคืน ในแต่ละคืนจะมองเห็นดวงจันทร์มีรูปร่างแตกต่างกันออกไป เรียกว่า ข้างขึ้น ข้างแรม คืนที่มองเห็นดวงจันทร์ได้เต็มดวง เรียกว่า คืนเดือนเพ็ญ เป็นยังไงกันบ้างคะน้องๆ วันนี้เวลาความรู้ของเราก็หมดลงแล้ว กลับมาพบกันใหม่ครั้งหน้า บ๊ายบายค่ะ
ลักษณะของดวงอาทิตย์ ดวงอาทิตย์นะคะจะปรากฏในเวลากลางวัน เป็นรูปทรงกลม ให้แสงสว่างและความร้อนนะคะ ส่วนลักษณะของดวงจันทร์นั้น จะมีลักษณะกลม ผิวขรุขระ มีแสงนวลๆนะคะ ส่วนในบางครั้งเราจะเห็นดวงจันทร์แค่ครึ่งดวง หรือที่เราเรียกกันว่าพระจันทร์ครึ่งเสี้ยวนั่นเองค่ะ ต่อไปค่ะเราจะมาดูความแตกต่างของกลางวันและกลางคืนกันนะคะ กลางวันจะมีแสงสว่าง เราจะสามารถมองเห็นสิ่งต่างๆได้ดี เป็นช่วงเวลาที่มนุษย์และสัตว์นะคะ ตื่นมาทำกิจวัตรประจำวันค่ะ ส่วนในตอนกลางคืนนั้นท้องฟ้าจะมืดมองไม่ชัดเจนนะคะ แต่เราจะเห็นดวงดาวและดวงจันทร์ปรากฏบนท้องฟ้าค่ะ ซึ่งเป็นช่วงเวลาพักผ่อนของมนุษย์นั่นเองค่ะ กิจกรรมนะคะ ในเวลากลางวัน โลกสว่างและอบอุ่นนะคะ เด็กๆก็จะตื่นนอน อาบน้ำทานอาหาร แล้วก็ทำกิจกรรมต่างๆกับเพื่อนๆค่ะ ส่วนในเวลากลางคืน เด็กๆก็จะรับประทานอาหาร อาบน้ำนะคะ แล้วก็ดูทีวีก่อนนอนนะคะ จากนั้นเราก็จะพักผ่อนค่ะ เข้านอน ต่อไปเป็นสัตว์นะคะ สัตว์ต่างๆที่ออกหากินในเวลากลางวันก็เช่น ไก่นั่นเองค่ะ ไก่ ช้าง กระต่าย แล้วก็ผีเสื้อค่ะ ยังมีสัตว์อื่นๆอีกมากมายนะคะ ที่ออกหากินในเวลากลางวัน โดยอาศัยแสงสว่างของพระอาทิตย์ค่ะ ส่วนในตอนกลางคืน ก็จะมีค้างคาว นกฮูก แล้วก็งูค่ะ ซึ่งในตอนกลางคืนจะมืดนะคะ เด็กๆห้ามออกไปนอกบ้านนะคะ อาจจะโดนทำร้ายจากสัตว์เหล่านี้ได้ค่ะค่ะ ต่อไปเป็นกิจกรรมท้ายหน่วยนะคะ คุณครูมีใบงานให้เด็กๆนะคะ ไปทำกิจกรรมในหน่วยของกลางวันและกลางคืนนะคะ ให้เด็กๆตั้งใจทำใบงานที่คุณครูแจกไปด้วยนะคะ แล้วพบกับคุณครูอ้อมได้ใหม่ในสัปดาห์หน้า สวัสดีค่ะ